สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้น้องนาโนนะครับ มาเล่นกับน้องทองเพชรนะครับผม
มานี่มานี่มานี่
อยู่ตรงนี้แหละพอนี่
วันนี้ควานจูงมาเลยครับ ควานอะไรเนาะควานอะไร
ควานจูนครับ
ควานจูนครับพาน้องทองเพชรโอ้พาน้อง นาโนเล่นกับน้องทองเพชรนะครับ
นาโนครับ
มากินอ้อยด้วยกันนะครับนี่นะครับ
บ่มีหนุ่มสตึกนะครับผมเป็นผู้สนับสนุน
นี่ครับ
ไป
หลัก
เอา
ดูครับโอ้กินกันอร่อยเลยครับผม
เอ๊ะมันมายืดครับมันมายืด
นั่นไหมตายไหม
นาโนก็จะได้ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ ก็จะได้ ยืดเส้นยืดสายนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับผม มาทุกวันไหมนี่
เมื่อวานพวกเขาจับครับ
ฮะ โอ้เตะออกเดินทุกวันใช่ไหม ออกเดินทุกวันนะครับผม วันนี้ก็ควานจูนคน พามาเองนะครับ วันนี้
ไอเปรี้ยวแล้วนะ
ก็แวะมาเล่นกับน้อง ทองเพชรก่อนครับก่อนที่จะพาเดินนะครับ
เมื่อวานตกมัน ไปอะไรเมื่อวานตกมันเลย เขาจับ3 คนเนาะ
โอ้ครับแย่งกันกินอร่อยเลยครับ วันนี้ควานหวยไปไหนไม่เห็นนะวันนี้
นี่ไม่มาถ่ายผมนี่
ขอโทษนะครับ วันนี้เราจะไปเยี่ยมพ่อบุญหลายกันนะครับ
ไปไหน
วันนี้ครับเตรียมตัวครับผม
โอ้จะไป เยี่ยมพ่อบุหลายก็ไปนี่อีกครับ
แล้วก็ไปเยี่ยมพลอยทองนะครับ ให้คุณค่าเลยวันนี้ครับผม
อ๋อ ครับผม
ประมาณ5 โมงเราจะไปครับ หลังจากไข่ย้อยและการเกษตรเลิกงานนะครับ
ไปใครบ้างวันนี้ครับผม
ดูถ่ายนี่
ก็มีคุณแม่ลำไย พ่อหวอยการเกษตร
หักเลยดิ สวย
ว่าจะชวนตาหมึกไปตาหมึกจะไปไหมครับนี่
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปใช่ไหมครับ ครับผมตาหมึกเมารถแล้วก็ไม่มีใครดูแลช้างนะครับ
อ๋อ ครับ
เอามาจับช้างหน่อย
แล้วก็ไข่ย้อยนะครับ ไป4 คนนะครับ
อ๋อนะครับ
ให้ลูกชายต้าเฝ้าบ้าน
อ๋อ
ลูกตาเฝ้าช้าง
เฝ้าช้างครับ
โอ้ย
ครับผม
ครับผมนี่แต่งตัวแล้วครับจะรอแล้วครับ
โอ้รอแล้วครับรอแล้ว
รอไหมครับ
รอแล้วครับผม
ครับผม
อ๋อ
สเบิร์มเฮ้ยสเบิร์มเฮ้ย
โอ้ย
เบิ้ม
สเบิร์มแปลว่าโลแล้วครับผมภาษาเขมรนะครับผม
แบบนี้ต้องกินยาลดความหล่อแล้ว
โอ้ <laughs> คือตะบึกเซลควานไว้นะครับผม
ขอตั้งน้ำมากินหนึ่งแก้วหนึ่ง
<laughs> ต้องกินยาลดความโลเข้าไปกันครับผม
โอ้ย
โอ้นาโนกินหมดแล้วจะไปไหนเนาะนี่โอ้เดินมาหาผมโอ้อยากทักทายนะครับผมโอ้ทักทายอยากทักทายผมนะครับผมนี่
อ๋อ
ดูครับ
โอ้ย
โอ้อะไรหมดแล้วครับหมดแล้วครับอยากทักทายครับหมดแล้ว หมดแล้วนาโนหมดแล้วไม่มีนะครับมีแต่ตะกร้าครับไม่มีอะไรครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ขอมาจับช้างเดี๋ยวกินน้ำ
โอ้ครับโอ้เห็นไก่ครับผม
นาโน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 เก่งไหมเก็บอันนี้ได้ไหม
อานาโน นาโนเก็บเหมือนทองเพชรได้ไหม
เก็บได้เหมือนตรงไหมเก็บมา
เก็บเก็บ
ไหน
เก็บเก็บบนสูงเก็บเก็บเก็บ
โอ้นาโนไม่เก็บครับเหยียบทิ้งเลยครับโอ้นาโนครับผม
อ๋อ เก็บ
เอา
ตะ
นาโนยังไม่เข้าเรียนโมนาโนนี่ โอ้ประเด็นอะไรเนาะดูประเด็นโหลดไฟครับผม
นี่ ครับผม
นาโนครับสู้ทองเพชรไม่ได้ครับทองเพชร เก็บเป็นนะครับผมอ่ะ
เอานี่
เก็บ
สงสัยนาโนยกล้อเป็นมั้งนี่
เน่
โอ้ครับ
สวัสดี
ลงลือครับลงลือกินอย่างเดียวครับผม
เก็บมามาสูงมาสูงบน
โอ้ได้แล้วครับผมได้แล้วครับผม
ได้เหมือนกันครับผมอ้าว
โอ้ น้องทองเพชรอยากโชว์เหมือนกันครับคุณ
ทองเพชรสวัสดีครับอยากโชว์ครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมครับหน่อยเลย
อยากโชว์นะครับผม
สวัสดีครับรอยครับกับลูกครับครับแล้วลูกครับ เออ
เอา
เอาเดี๋ยวจะมาให้ทองเพชรเก็บดูนะครับ ว่าทองเพชรจะเก็บได้ไหมครับ
เอา
เอาเก็บไปเก็บ
เอา
เก็บเก็บไปเก็บ
เอานาโนนาโนจะนอนลงเอานาโน
เก็บเก็บเก็บ
เอาลงโชว์ FC หน่อยนาโน
นอนลง
นอนลง
นอนลงก่อนนอนลง
นอนลงนอนลง
มาเห็นอย่างเดียวแล้วครับ
นอนลงนอนลง
ครับผมมา
นาโนนอนลงแล้วครับผม
เก็บเก็บบัวทุ่ง
โอ้นาโนไม่นอนยอมนอนลงนะครับผม
เก็บ เก็บโอ้โหเอาส่งไปส่งไปตาตาส่งเก็บเก็บไป
ไปไหนโน่นนาโนจะไปไหนโน่น
เอาสวัสดีหน่อยสวัสดี
สวัสดีก่อนใช่มาได้กินอาหาร
นาโนจะไปไหนครับนาโนครับ
ครับผม
นาโนจะไปสงสัยจะไปหาแม่ทับทิมนะครับ
แม่ทับทิม
นาโนอยากไปกินนมแม่ทับทิม
ครับผม
เพราะว่าเขาเคยกินนมแม่ทับทิม
อ๋อเขาเคยกินนมแม่ทับทิมเนาะ เคยเห็นแม่ทับทิมไม่ได้ก็อยากจะไปกินนมนะครับผม
เก็บบนสูง บนสูงบน
โอ้มีเสียงด้วยนะครับนาโนครับเก่งมากเก่งมากครับ
นี่
หมดแล้ว
เอาสวัสดีสวัสดีหน่อยสวัสดี
ทองเพชรทองเพชร
สวัสดีครับครับเลยลูกครับ
โอ้เล่นดินครับเล่นดินแล้วโอ้โหเล่นดินนะครับผม
ครับผม
ปะเป้งครับปะเป้งจะปะเป้งให้ตัวเองแล้วก็ให้ควานโอยนะครับผม
จ่าสวยแล้ว จ่าสวยแล้ว
เอาสวัสดีสวยสวัสดีสวัสดีครับครับกัน
จ่าสวยครับ
สวัสดีครับ
สวยบนสูง
ทำแล้วครับ
จ่าสวย
สวัสดีครับครับก่อนลูกครับก่อนครับครับนั่งครับนั่ง
อาซิโดนะโร
นี่ครับผม
เก่งมากเก่งมากครับผม
น่ารักนะครับผม
น่ารักมากเลย
ครับผม
นาโนยกล้อโชว์หน่อยนาโน
เอายกล้อโชว์
ล้อก่อนนาโน
ครับหมดแล้วครับบูบีแล้วครับบูบีแล้ว
แล้วค่ะอาหาร
ไม่มีอะไรกินแล้วครับ
นาโนไม่ทำนะครับผม นาโนบอกว่าไม่มีอาหารไม่ยอมทำนะครับนาโน
ครับผมเดี๋ยว
เอาน้องทองเพชรโชว์ก็ได้ก็น้องทองเพชรโชว์นอนโชว์ก็ได้นะครับผม
นอนลงนอนลง
นอนโชว์น้องเพชรจะนอนโชว์นะครับผม
นอนลงนอนลงนอน
เพชรจะนอนโชว์นอนโชว์น้องเพชรนอนโชว์ FC หน่อยเร็ว
นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง หวัดดีหวัดดีด้วยหวัดดีหวัดดี
เออ
นี่
โอ้นาโนก็นอนโชว์กันครับคุณนาโนครับผม
เอาหวัดดีหวัดดี
action
หวัดดี
เพชร
ครับ
เร็ว
หวัดดีหวัดดี
บนสูงบน
โอ้เก่งๆครับเก่งทั้งสองเชือกเลยครับผม
เก่งมากเลยครับผม
เก่งแล้วครับผม
เด็กฝึกครับเด็กฝึกครับผม
เข้าโรงเรียนทุกวันก็จะเก่งทุกวันนะครับผม ไปไหนเนาะนาโนน้องจะไปหาแม่ ทับทิมเดียวเลยนะครับผม
อย่างเดียวเลยค่ะ
ครับเอาหญ้าให้แม่ทับทิมกินก่อนนะครับผม
ครับผมโอ้โหดูครับ
ดูครับ กำลังจะหัดให้เขายกขาได้ขึ้นขาหลังครับผม หัดขึ้นนะครับผม หัดขึ้นขาเขานะครับผม หัดขึ้นขาครับ
ใช่ไม่ได้ครับ
ไอ้ฉันไม่ได้เลยน้องนาโน
ต้องขึ้นแวะไม่ได้หรอครับ
ของขึ้นเร็วๆนาโน
เอานาโนเอานาโน ค้างไว้นาโนเก็บของครับโอ้โยนทิ้งแล้วครับ หลงลืมครับน้องนาโนหลงลืมครับผมอยากกินอย่างเดียวครับ ดันไปกินอย่างเดียวครับผม
เอานอนลงเออ
โอ้น้องทองเพชรครับโอ้น้องทองเพชรครับผม
เอา action สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีครับครับวันครับวันครั้บวันครับ
น้องทองเพชรของเราครับโอ น้องทองเพชรโชว์นอนอย่างเดียวนะครับผม
เดี๋ยว
เฮ้ยนั่น
นั่น ส่วนทางนู้นก็ฝึกเก็บขวดครับทางนี้ก็นอนโชว์ครับน้องทองเพชรนะครับผมเอานู่นครับ
หลับเลยครับผมจังหวะนี้ยาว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 
โอ้ไปแล้วสงสัยจะไปเจอบ้านครับควานไหวครับนู่นเพราะจะไปเจอไม้แล้วครับผม จะไปเจอบ้านให้ควานไหวแล้ว
นี่หอยกินนี่แล้วนี่
สงสัยอยากไปเจอบ้านให้ควานไหวนะครับผม
กินครับกินก่อนรางวัล
ขอกินตัวรับรางวัลก่อนครับจะได้มีแรงครับผม
ครับผม โอ้โหผมมาแรงเลยครับ
โอ้ครับ เพราะว่าเดินมาไกลครับฮะเพราะว่าน้องนาโนเดินมาไกลก็เลยหิวกินอาหารครับให้น้องนาโนกินก่อนครับ
น้องนาโนไม่ได้กินเลยค่ะเดินมา
ครับ
อ๋อครับกินก่อนจะได้มีแรงนะครับผม
แต่ว่าทองเพชรก็เริ่มเชื่องแล้ว
ฮะ
ทองเพชรก็เริ่มเชื่องนาโนนี่ปกติมาคนเดียวไม่ได้นะครับ
โอ้ครับ
มาคนเดียวไม่ได้มีควานจูนเอามาได้นะครับนี่แปลกมากเพราะว่า
โอ้แสดงว่าเริ่มคุ้นเคยกันแล้ว
เริ่มคุ้นเคยกันแล้วปกติมาไม่ได้นะครับต้องใช้3 คน 4 คน
โอ้ครับ
ถึงจะมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าความรักความผูกพันนะครับ
ครับผม
เขาก็เลยมอบหมายให้ซีโอก็เลยมอบหมายให้
ควานจูน
ควานจูนดูแลนาโนไปเลยครับ
โอ้ครับผมดีครับผมเพราะว่าใจเดินทุกวันจะได้คุ้นชินกันนะครับผม
จะได้คุ้นชินครับจะไม่ตื่นไม่ สนุกนะครับ
ครับผมไม่ได้ไม่ตื่นตระหนกอะไรครับผม
ครับผม อย่างทองเพชรเราก็เริ่มนิ่งนะครับนิ่งนะครับเพราะว่า
เออนิ่งแล้วครับ
เราจะแบบเหมือนเราสอนไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้เราเข้าโรงเรียนทุกวันใช่ไหม
ครับผมเข้าเรียนทุกวัน
ก็เริ่มนิ่งแล้ว
นี่ก็เป็นผลพลอยได้นะครับการฝึกสอนนะครับ
ครับผม
เริ่มนิ่งแล้วครับ
ก็เราต้องให้เข้าเรียนแต่จุดนี้ก่อน
ครับต้องเข้า
ค่อยไปเข้าโรงเรียนใหญ่เนาะ
พื้นฐานครับผมต้องเข้าพื้นฐานก่อนครับผม
พื้นฐานก่อน แล้วค่อยเข้าโรงเรียนใหญ่เนาะ
แล้วก็เข้าโรงเรียนใหญ่นะครับเพราะว่าการเข้าโรงเรียนใหญ่เราจะได้อบรมบ่มนิสัย
ครับผม
พ่ออยู่ข้างหลังค่ะ
แต่ละเชือกให้ดีนะครับ
ครับผม ครับผม
ช้างแต่ละเชือกจะได้เชื่อฟัง
ครับ
แล้วก็ไปไหนก็ ไปไหนก็ไปได้ครับผม
ครับผม
เคยกินนมกับแม่ทับทิมนะครับเลยจำได้นะครับ
เลยอยากไปหาแม่ทับทิมอย่างเดียวใช่ไหม
หาแต่แม่ทับทิม ครับ ครับผม มีนมให้กินนะครับ
ก็เลยก็ยังไม่สนใจอยากไปกินนมแม่ทับทิมอย่างเดียวนะครับผม
ครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นความน่ารักของช้างเด็กๆนะครับอาจจะไม่เก่งเหมือนช้าง
ครับผม
ที่โตแล้วที่ฝึกฝนแล้วครับผม
ครับ
บางครั้งก็ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
อันนี้ครับดูครับอย่าง เอาเก็บกัน นี่เงินนะครับนี่เป็นเงินนะครับนี่พ่อไหวจะเอาเป็นเงินนะครับนี่
ครับ สมมุติว่าเป็นเงินเนาะ
ขอโทษนะครับเอาเป็นเงินเอาทองเพชร
สมมุติว่าเป็นเงินเนาะ
ครับผมทองเพชรมาก่อน
สมมุตินะครับผม
สมมติว่าเป็นเงินนะครับ
สมมติก่อนค่ะ
เขาจะจำได้ไหมครับ
เอา
เอา เดี๋ยวก่อนให้กินก่อนนะครับ
น้องทองเพชรเก็บของไว้ค่ะน้องทองเพชร
ทองเพชรกินก่อนครับบอกว่ากินก่อนครับ
กินก่อน
ให้ผมกินก่อนครับเดี๋ยวผมเก็บเงินครับ
เอาผมจะทดสอบแล้วว่าช้างแต่ละเชือกจะเก่งเหมือนกันไหมครับ
เรามีอาหารให้กินทุกอย่าง
มันอย่างว่านะครับบางครั้ง
มาเฮ้ย
ก็อาจจะใช้
เฮ้ย
ว่าวันนี้เก็บบนไปเก็บไหมเก็บไหม เก็บไหมเอานี่ก็ได้เอาเก็บ
เก็บ เบอร์สูง
ถุง
เบอร์สูงบน
โอ้อันนี้ยังไม่ผ่านนะครับเอา
โอ้ถึงนะครับผม
ถ้ายังไหว
ทำให้ผ่าน
ครับผม
อ๋อ
หารูปไปดูน้องทองเพชรนะครับดูทองเพชร
เอาดูน้องไปเก็บ
ทองเพชรผ่านไหมดูทองเพชรครับ
ถุง เก็บ ถุง
เอา
เก็บ
โอ้ทองเพชรผ่านนะครับผม
มันไม่ผ่านนะครับเพราะว่า
นาโนนี่
เก็บไปเก็บ
จะทำเป็นอยู่ครับแต่ว่านาโนจะหวงกินมากกว่านะครับผม
ถุง เก็บถุงเจ้า เก็บไปเก็บไปเก็บ นี่ครับผม
ครับ
ครับเพราะว่าเราจะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ
เวลา
ครับ
ทองเพชรนี่ครับก็ฝึกไปเรื่อยจะได้เก่งไปเรื่อยนะ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
เป็นพื้นฐานนะแค่หวัดดีเก็บของนี่ก็โอเคแล้วใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วครับผม
ครับผม ครับผม
ต่อไปก็อย่างเล่นห่วงเล่นอะไรก็ค่อยแยกลูก
เต้นกันเลย
แยกแม่ออกไป
เต้นเลย เปิดสูงเลย
ครับผม
เราก็
เปิดสูงเลยเต้นก่อนเปิดสูงเปิดสูงเปิดสูงเต้นเต้น
จะฝึกได้นะครับในการเต้นในการอะไร นะครับดูครับผมดูครับ
เวลา
นาโนครับผม
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้
สวย
FC ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม
ครับผม
ช่องพลายทองเงินแล้วก็ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับผม